คุณปราโน เพิ่งจบไปหมาดๆเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ ครับ
หลังที่เรียกว่าเล่นละครก็เป็นอีก character หนึ่ง
ฮะ
มา look นี้ก็เป็นอีก character หนึ่งเป็นหนุ่มเข้มแล้วก็เป็นแม่ทัพเปลี่ยนไปเลย
ใช่ เปลี่ยนไปเลย ใช่ชอบมากนะชอบมาก
ตรงนี้นะครับ อันนี้จะไปออกรบกับใครฮะหมากครับ
ไปได้ออกรบครับ
นะฮะ
คอนเซ็ปต์ก็คือเขาจะยกกองทัพรถใช่ไหม
อ๋อกองทัพรถ
เขา กองทัพรถครับผมเขาก็เลยให้ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็น
แม่ทัพ
แม่ทัพยกกองทัพรถมาแจกแฟนๆครับผม
โอเค600 คันทั่วประเทศจะได้เจอกันและที่สำคัญคือล่าสุดเดี๋ยวเราจะจับครั้งล่าสุดวันที่
17 เมษายนนี้
หลังสงกรานต์ครับเราจะแจกจับแจกกันอีกแล้วอีกล็อตหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วช่วงนี้มีเวลารีบส่งเลย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับจะได้ของรางวัลกันแบบทันใจเลยทีเดียว
ครับ
นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะส่ง
ครับ
กี่ช่องทางครับ
3 ช่องทางง่ายๆเลยครับ
ยังไงบ้างครับน้องหมาก
เปิดฝาโออิชิหรือว่าดื่มแบบกล่องก็ได้นะครับผมจะมีรหัสนะแล้วก็ส่ง
ถูก
SMS ไปที่ดอกจัน494ดอกจัน
ใช่
ตามด้วยรหัสใต้ฝาแล้วกดสี่เหลี่ยมโทรออกแค่นี้เองแค่นี้ก็มีสิทธิ์
ถูกต้องแค่นั้นเอง
ลุ้นรถยนต์แล้ว
และที่สำคัญคือถ้าคุณเนี่ยนะฮะอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วจะส่ง รถไหนที่แบบว่าได้ไว
ฮะ
พี่บอกเลย
ได้ไวรถไหน
แตงโม
รถแตงโม
แตงโม
เพราะว่าเป็นรถใหม่
ออกมาใหม่
ที่เขาออกมาใหม่
ต้องเอาใจกันหน่อย
ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วลองซื้อแตงโมแล้วส่งไป
ครับ
แต่เป็นชาเขียวนะไม่ใช่ไปซื้อที่ตลาดนะฮะ ซื้อแตงโมแล้วส่งไปโดน
ชาเขียวโออิชินะ
ครับผมชาเขียวโออิชิรสแตงโมนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอร่อยแน่นอน
ครับ
นะครับผมสำหรับนะฮะแคมเปญของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าแจกไปนะฮะเมื่อวันที่ 13 มีนาที่ผ่านมา แล้วก็ผู้โชคดีเนี่ยได้รับรถไปแล้วทั้งหมด 85 คัน
ครับ
ครั้งที่ 2 เราจับแบบที่น้องหมากบอก 17 เมษายนนี้
ใช่แล้ว
นะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วร่วมนะส่งเขาเรียกว่ารหัสเนี่ยไปร่วมลุ้นกันด้วยแล้วกัน
ใช่ครับ
นะครับผมเพื่อตลอดหน้าร้อนนี้เนี่ยสามารถที่จะสนุกสนานกันได้ วันนี้น้องหมากมาที่นี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปที่เซ็นทรัลด้วย
ครับ ใช่เซ็นทรัลครับผม
นะครับ เป็นยังไงบ้างช่วงหน้าร้อนแบบนี้แจกแค่นี้พอไหมฮะหมากครับ
เฮ้ยจริงๆก็แจกตลอดนะครับผมก็อย่างที่บอกแคมเปญนี้แจกเยอะจัดหนักจริงๆนะครับผมก็
ครับผม
ช่วงสงกรานต์นี้ยังไงถ้าใครกระหายน้ำเนี่ยก็เลือกโออิชินะครับผมก็ซื้อไปดับร้อนไปแล้วก็ลุ้นของรางวัลไปด้วย
ใช่ ทุกรสชาตินะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วสามารถร่วมสนุกกันได้และถ้าใครโหลดแอปพลิเคชันก็จะง่ายมากเลยสามารถสแกนที่ฝาได้เลย
ครับ ใช่ ใช่อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งก็จะมีของรางวัลจากโออิชิมอบให้เหมือนกัน
นะครับ ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะฮะนอกจากโออิชิแล้วทางเทสโก้โลตัสครับเขายังได้จัดแคมเปญกับเทสโก้ว้าว
ครับ
ครับผมนะฮะเราต้องอ่านตามที่เขาเขียนมาเทสโก้ว้าวครับง่ายๆครับเพียงคุณซื้อเครื่องดื่มโออิชิกรีนทีขนาด500
ครับ
มิลลิลิตรนะครับ ครบ 4 ขวดต่อ 1 ใบเสร็จ เฉพาะลูกค้าเทสโก้โลตัสแล้วก็เทสโก้โลตัสเอ็กเพรสทุกสาขาลุ้นรับโชค 2 ต่อครับ ต่อที่ 1 คือส่ง SMS มาโดยพิมพ์ GT ตามด้วยเลขที่ใบเสร็จนะฮะแล้วก็รวมถึงรับเงิน 16 หลัก ส่งมาที่ 464 23303 นะครับ เพื่อลุ้นรางวัลที่ 1 ทองคำแท่งมูลค่า 100,000 บาท
ทองคำ100,000 บาท
5 รางวัล
ง่ายๆเลยนะเนี่ย
รางวัลที่ 2 เป็นกล้อง GoPro Silver ครับ
นี่ไง
มูลค่า 15,000 บาทนะครับรวม
โอ้โห
50 รางวัล
ครับ
ส่งต่อที่ 2 คือส่ง SMS ใต้ฝานะครับเพื่อลุ้นโชคใหญ่ของรางวัลพร้อมทั้งรถอีก 600 คันด้วย
ครับผมส่งก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมรีบส่งมากันเยอะๆนะ
ใช่แล้ว และวันนี้ที่สำคัญคือมีคนที่เขาอยากใกล้ชิดกับน้องหมาก
ครับเขาจะทำยังไงครับ
เขาไปซื้อนะฮะตามนี่เลยครับแคมเปญของเทสโก้ว้าวเขาไปซื้อมาเรียบร้อย แล้วเราก็คัดเลือกมาแล้ว 10 ท่านผู้โชคดี แต่ว่าตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราจะหานะฮะคนมาเล่นเกมกันสักนิดหนึ่งใครอยากเล่นเกมพี่หมากขอ 5 คน
ใครที่มีโออิชิอยู่ในมือ
มีไหม
มีไหม
ใครมีโออิชิอยู่ในมือ
มีบ้างไหม
ใครโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว ใครโหลดไหนขอดูหน่อยโหลดแอปพลิเคชันมาดูหน่อย
ไหนโหลดยังโหลดยัง เสร็จหรือยังดีกว่า
โหลดยัง
เล่นหรือยัง มือสั่นมือสั่นแป๊บนึงแป๊บนึง
มาขึ้นมามือสั่นนี่ตื่นเต้นหรืออยากเล่าเนี่ย โหลดยังฮะใครโหลดแล้ว
ใครโหลดแล้วบ้าง
แอปพลิเคชันโออิชิใครโหลดแล้วมาเลยครับเชิญฮะ
มาเลยเชิญเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญ เชิญเลยฮะ
อันนี้เอาแอปพลิเคชันนะที่โหลดนะฮะ
โอเคขอ4 คนนะครับขอ4 คน เรียบร้อยเอาล่ะ
เชิญครับเชิญ
นี่4 คน
สี่คน
เอาล่ะตรงนี้ไหนขออนุญาตดูหน่อยฮะแอปพลิเคชันของโออิชิ โหลดยากไหมครับ ไม่ยากเลยเราได้เล่นบ้างหรือยังฮะ
เล่นหรือยัง
ยังเลยนะ
โอ้โห
โอเค
สนุกสนุกเกมนี้สนุก
ชื่ออะไรชื่ออะไร ฮะ น้องขวัญ
ครับ
น้องขวัญทำไมถึงชอบพี่หมากครับ พี่หมากหล่อแล้วก็แสดงเก่งอะค่ะแล้วอยากสมมติว่าพี่หมากมายืนตรงหน้าอยากจะพูดอะไรกับพี่หมากคะ หนึ่งสองสาม
รักพี่หมาก
รักพี่หมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มายืนนี่เลยขวัญแหมรักพี่หมากค่ะ ชื่ออะไรนะ ฮะ เดือนน้องเดือนโหลดยังคะ
กำลังโหลด
โอเค โหลดแล้วเรียบร้อย
อ๋อ โอเค
นะครับผมแล้วเคยส่งชิงโชคหรือยังฮะ ส่งนะอยากได้รถหรืออยากได้รถจักรยานยนต์ มันมีรถยนต์กับรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์ อยากได้คู่เลยอยากจะบอกพี่หมากว่าอะไรบ้างมองตาพี่หมากด้วย
เออ
เขินอ่ะมึงมายืนข้างนี้เลยครับผมชื่ออะไรครับ น้องนุ้ย น้องเนย
เนย
น้องเนยเหรออ่ะ
ฮะ
น้อยเนยสั่นเลยเหรอ
ยังไม่ต้องเขิน
ไม่ต้องเขินที่สั่นจริงนี่ดูดิอันนี้ตื่นเต้นหรืออยากเล่าฮะ
ยังไม่ทำอะไร
สั่นเนาะไม่เคยเจอพี่หมากเหรอ
เออ
อยากเจอดูนี้ได้เจอแล้วรู้สึกไงบ้าง
เดี๋ยวใจเย็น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 
สั่นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
เออ
พับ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 
ไปลง เฮ้ยสั่นจริงนะ
สั่นจริงฮะตอนนี้เหมือนกิน
ใครโทรเข้าเนี่ยเฮ้ยร้องไห้เว้ย
เหมือน อี
ร้องไห้ว่ะ
นี่อยากร้องไห้มากเลยรู้ว่าร้องไห้เดี๋ยวพี่หมากซบแน่
ใจเย็น
เขาซบแค่คนเดียว
อ่ะ
อ่ะ
ไอ้ยืนนิ่งๆหายติดให้หายติดเลย
เฮ้ยนี่เจอพี่หมากนะไม่ได้มาชี้ตัวผู้ต้องหา
โอ
ชอบชอบชอบโอเคโอเค
โอเคโอเค
อ่ะงั้นไปยืนด้านนู้นเลยถ้าชอบไปยืนด้านนู้น
เอาไปพักก่อน โอเค
นะฮะ
อ่ะ
ชื่ออะไรครับ คุณเก๋นะครับคุณเก๋ขอดูแอปพลิเคชันหน่อยครับ
เห็นแล้วนี่เห็นแล้วโหลด
อ๋อ
นี่
อันนี้ลูกเหรอ ไม่ใช่ครับผมเป็นเด็กที่เราชอบน่ารักน่ารักครับผมตรงนี้เอาล่ะชอบพี่หมากตรงไหนครับ หล่อด้วยติดตามผลงานพี่หมากไหมฮะ ติดตามด้วยอยากจะบอกพี่หมากว่าอะไรบ้าง
โอ้
ขอกอดทีนึง ครับผม
ครับผมโทษ
อันนี้ก็เป็นความต้องการของพวกเขาทั้งสี่คนที่ขึ้นมาบนเวทีไม่อยากเล่นเกมเลยหรอกครับเพราะว่าอยากกอดพี่หมากนะฮะเอาล่ะสี่คนยืนหน้ากระดานครับ
ฮะ มา
เกมเราง่ายๆครับ เราจะมีเวลานะฮะให้ทุกคนเนี่ยพูดจังหวัด ที่ลงท้ายด้วยคำว่าบุรี
อ่า
ใครที่ตอบซ้ำถือว่าผิด
อ่า
ใครที่ตอบไม่ได้นับ1 2 3ถ้าไม่ได้คือแพ้เลยเพราะโออิชิของเราจะนำกองทัพไปแจกทั่วประเทศพร้อมแล้วนึกอยู่ในใจนะฮะที่ลงท้ายด้วยบุรีพร้อมไหมครับ
โอเคนะ
ห้ามซ้ำนะฮะ
ห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาล่ะ จนหาผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
อ่ะ
ลพบุรี กาญจนบุรี จันทบุรี สุพรรณบุรี เพชรบุรี
ถูก ถูก
นนทบุรี
ถูก
สิงห์บุรี
ถูก
1 2 3เรียบร้อยจะบอกว่าอะไรจะบอกว่าจังหวัดอะไร
ไปแล้ว
ซ้ำครับผมเรียบร้อยครับ
โอเค
เดี๋ยวรับของรางวัลนะครับผมตรงนี้นะฮะเป็นแก้วน้ำนะครับผม
อ๋อ ได้เลย
มอบโดยพี่หมากนะฮะ สุดยอดเลยทีนึงค่ะ กลับไปไม่อาบน้ำเลยค่ะชุดไม่ซักค่ะ นอนแม่งเลยค่ะ สบายเลยค่ะ โอเคนะฮะ
อ่ะ
เริ่มใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเราเมื่อกี้ไม่เอาแล้วนะเมื่อกี้ถือว่าโอเคผ่านไป
ฮะ
สามารถพูด